นะครับว่าตัวฮอร์โมนเจริญวัยตัวเนี้ย มันคืออะไรเมื่อกี้ตอนต้นที่มีหนังฉายอยู่เรื่องนึงที่มีไดแอนจำได้ไหมครับสุภาพสตรีท่านหนึ่งอายุตั้งหกสิบสี่ใส่กางเกง สีขาวเสื้อสีเหลืองแล้วก็วิ่ง ในฉากที่วิ่งจริงๆก็วิ่งอยู่ในนิวยอร์กนะฮะแต่ฉากที่เห็นออกมาก็คือวิ่งอยู่ที่สวนลุมกรุงเทพนะครับแล้วก็ตอนนี้วิ่งผ่านสะพานนั้นก็เป็นสะพานที่เขาดินกรุงเทพมันเป็นฉากคล้ายกันมากเลยนะผมก็มักจะพูดเล่นเรื่อยว่า ฉากที่วิ่งมาแล้วเห็นตึกสูงๆนั่นคือคือสวนลุมที่นิวยอร์ก แล้วพอวิ่งผ่านสะพานนั้นก็คือเขาดินที่นิวยอร์กแต่นั้นก็ถ่ายที่นิวยอร์กจริงๆนะครับไดแอนอายุตั้งหกสิบ ห้าแล้วนะครับแต่คุณดูในรูปที่เมื่อกี้ที่เขาวิ่งนะครับถ้าใครได้ดูเมื่อกี้แล้วจำได้ที่ไดแอนเอามือ ชกมือตัวเองบอกดิฉันจะไม่ยอมความแก่มาทำให้ดิฉันหมดสภาพของร่างกายดิฉันยังมั่นใจว่าดิฉันต้องปีนภูเขาได้เห็นไหมดิฉันจะไม่ยอมให้แก่เลยเห็นไหมครับอีกตอนหนึ่งตอนที่ไดแอนเอาไอ้ฮอร์โมนเจริญวัยตัวนี้มาฉีดเข้าร่างกายเมื่อกี้ใครจำได้ไหมครับมีแมวอยู่ตัวนึงแมวคุณสมัครสุนทรเวชเขี่ยขวดไอ้ฮอร์โมนที่จำได้ไหมครับจำได้ใช่ไหมตอนที่แมวเขี่ยไอ้ขวดนั่นแหละครับคือขวดฮอร์โมนเจริญวัย